ลุงนำผมบอกพวาน
สบายดีพี่น้อง ร้อย
ตรงว่านะ
ม่อนเชียงไหมลูกมาพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน
มาไปไป
นะหอมไม่คล่องแล้วก็ มันจะหนักมั้ยล่ะ
ได้มาอันนั้นมาให้ยายเงิงพี่น้อง แคนตาลูปพี่น้อง
กราบสบายดีพี่น้อง
สอบหนึ่ง สามร้อยกว่าบาทบ่บา
มาเด้อกินหมักแค้นตะลุกน้ำกันเด้อแซ่บๆมาเด้อลูกสาวลูกเคยกับพี่น้ำแม่เด้อ
นั่งลงนั่งลงเขาจะกินนะ นั่งกลางนั่งนั่งกลาง นั่งงาม
มากินตามน้ำกันเด้อกินกับข้าวพร้อม พักก็มีในตู้เย็น
ของเจ้าอยู่ใช่ ลูก มาดิพี่น้องมากินตามกินข้าว
เบิดบ่นางสองคน ฮะ
โอ้โห
อืม อืม คือวุ่นเนี่ยเนาะ อ้าว มึงงง
มันลืมไม่เลยครับ มันเขาจำก็ไปจะกินธรรมเสียน
อ่ะอิ่มละ มาถึงกินมันเบิดหน่วยบ่เบิด
เอาบัวมาเลยแม่ สดน้ำมันเอา
บ่วงบ่
อืม
อืม ใจก็เอาบ่เอา
อืม
อีหยัง
แล้วก็ลองชิมมันก็แม่
อืม
กินกัน เดี๋ยวผมกินก็มามาไปนั่งอยู่มา เอาเอาตังมานั่งมา โอ้ยลุก ลุกมานั่งพี่ เราจะกินข้าวลุก
เสือกูนะจนสิคุ้งขี้ดินตาก
เอาแม่กินมาเอ็มเอ็มเลย
เออ ตากโตเสือจนหยอดลงจนสิหอดขี้ดิน กูว่าโอ้
อืม
ถ่ายคู่มือกับปูขี้ฝุ่น
มันบ่มีอ่ะนะ น้ำมันผสมเนาะ
อืม
มันกับบ่หอมไปเนี่ย
เส้นไม่สม
มันกับบ่หอมไปเนี่ยนึง
เป็นสม
สมหักบ่หอม
อันนี้บ่บ่แซ่บตัวนี้ซ้ำเนาะ บ่แซ่บซ้ำปลาหมึกตัวใหญ่จ้ะ มันจากอะไร
เว้ยไฟว่าเสร็จอันนี้
อืม ว่าอันนี้นะเนี่ย เขาขายอัน กระปุกละสี่สิบพัน
ปลาหมึกไข่นี่บ่ อ่อนๆเนี่ย
มันมันยังไม่เน่า
นั่นด้วย มัน
บ่ซ้ำปลาหมึกตัวนี้ซ้ำ
มันบดสด
นี่แต่บ่สดบ่แหลงกับปลาหมึกดองอันนี้ก็ กินบ่ แกงปลาแกงมะแดง
ลูกน้ำอีกโอ้ย
พี่กิ้งมากินอย่างน้องมึงสิ มาแม่
ไปลูกไปกินผมไปไปลูกไป เอาอย่างไรหอย เสียเครื่องไปอาบน้ำไป ไป อาบน้ำไป อะไรก็ชื่อๆอยู่บ้าง
เต้เมื่อแต่เช้าบ่ได้มาเลยบ่
มาอยู่พวกกูน ฉากเครื่อง มาพากันเมื่ออีกแต่ว่า บ่จักออกมาบ่เห็นไป นี่แต่บักคำมาเด้อสูงมึงอ่ะ ยังตัวหนึ่งเด้อในห้าง เนี่ยมันบอกพันฮะ รับแต่อะไรก่อน
หืม
รับแต่อะไร
เบิดหาเก้าสิบพัน
ยาจีน ยามาจากจีนเนี่ย
อันแรกยังไม่กินแล้วอ้วนตะกี้
มันมีแต่ สีขาวกับสีเหลืองแต่ว่า
มะมันก็มีสีอันขาวเหลืองแดง
นี่ไร
อืม
โอ้
มีสามปุก
อืมนี่มีตัวแดง
มันผสม ไม่ขมมันแซ่บ
เออ อันนี้บ่ซุ่มงานนี่กินน่ะ
อืม
ก็แม่บอกออกกินน่ะให้พูดให้พูด
อยากมานั่งยังมาตากนี่เนาะ
มีแต่ผู้ตัวน้อย
เออที่ปาดให้มามานั่งพี่
ปูกับ
ฮึบ
มีแต่ผู้ตัวตู้ผู้ตู้ผู้โผ
เฮ้ย เจ้าของมือเลือกได้เด้อผู้แทนเนาะ
อื่นมันก็อยู่เมื่อน
เลือกเฮิงแต่เตีย
ขีดแล้ว เขาบอกมีแต่บ้านเฮาก่อนในบ้านใต้บ้านมัน
เชิงพี่สัง
คัน คันไล่บ้านแบบนั้น
เขาเอิ้นตามรายชื่อบ่
ว่ากับเขาไป ไปนี่เฮากับไปก่อนเอาบัตรเอาใบไป ไล่สื่อ ไปก่อนเอาบัตรแต่ว่ากูก็ลืมแบบตอนจะเฮิงแล้ว เขาก็บอกแนะนำดอกเมื่อ เฮาก็ถามเขาแหละมีแต่คนบ้านเฮากับ พวกตำรวจตำรวจ มาย่าม เขาก็ถามหัวเหตุแนวใดแนวใดก็ถามเขาแหละ เขาบอกป้าให้บัตรเน่า
พี่กายเฮาก็บ่ได้ปอดเลยพี่กาย มันมีชื่อเฮาเลยเนาะ
มันมีที่แตกอย่างเงี้ย
แต่ปีนี้เขามี
ไม่ใช่สวรรค์ถูกป่ะเนี่ย
อืม
หึ
อืม ตะวันพู้นแหล้ว
แน่ต้นอัน ในศพอันเขาบอกชื่อเอา
ชื่ออะไรหยัง
ศพละเซนน่ะมันมันยามันบ่ได้คือกัน
โอ้ยเขาจืดแต่ตัวนี้อีกค่ะ
ก็นั้นมึงถ่ายเอาอยู่
อะถ่ายอะแต่ต้นนี้อีกค่ะ
โอ้ ต้นนั้นมึงถ่ายน้ำล้างอย่างนี้
เอา
เฮาบ่ได้ถ่ายเจ้าบ่ได้ให้ถ่าย
ถ่ายนะมันอยากเบิดแต่เด็กกูบอก
มันห่อน มันเลยไม่อร่อยมันห่อน มันห่อนอร่อย
เธอไปแช่ตู้เย็นหน่อยจะมันเย็น
เอาได้ไหม
อืม
แม่งอ่ะใจเย็นเลือกเอา
มัน ออกกันเถอะ
มาหาหกหน่วย น้ำยาบาดนี่ อืม เห็นในบ่หูเขาน่ะ
มากูกับท่านได้จอกแล้วแหละ
เบิ่งเนาะ
โอ้ยกูไปจอกข้าวเดียว
หมูเย็นนะตู้เย็น
มา เมื่อนั่งเผาก็ยัง ฮะ อืม ไปนั่งอยู่พุ่นไป
เหมือนแซ่บเนาะคุณเราเขาคายที่เนาะ เหมือนนายไว้เนาะ
มามาพ่อจะลุกนะ ลุก ลุกลุก ป้า ไอ้ยังไอ้ยัง
อืม
เพชรลูก
นี่นะเนี่ย ของพ่อมึงนี่นะ
อันนั้นเด้อ พอกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีแม่งวัจุกุทุกคนน้องไปแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆที่ติดตามและรับชมเด้อวัจุกุทุกคน